สุดท้ายคือปัญญา ปัญญาที่เราควรจะได้ในการเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคคืออะไร คือนิพเพธิกปัญญา ปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส สิ่งที่เราท่องไปเมื่อสักครู่นะ ปฏิจจสมุปบาท สายเกิดและสายดับ เป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส ปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสหมายถึงการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ของนามรูปทั้งหมด รูปใดๆในโลกเนี่ยล้วนเกิดขึ้นและดับไปทั้งสิ้น เราต้องเห็นความเป็นอนิจจังของมัน ไม่มีรูปใดที่เกิดแล้ว อยู่คงตัวถาวร